ตากได้นะคะครับผม3ทีนะเอาดิ Hello to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday มีความสุขเหมือนกันรันเลยเอ๊ไปสั่พี่ยใครอะใครไปสั่งเนี่ยนี่ของปุ๊เอาไร้ถ่ายรูปันไ่ยด้กันเลยปิกข้างทีเดียวนก็ไ่ายให้เร็้ว 哎呦，你好，你过没有？没有，你好，没有，好，没有。